สวัสดีครับ วันนี้มาพาซ่อมอีกแล้วครับ จะเป็นอะไร มาดูกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เครื่องตัดหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้า นี่คืออะไหล่ที่สั่งมานะครับ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อะไหล่ที่สั่งมาครับ ผ้าปั๊ม เครื่องไม่ติดนะครับ เครื่องไม่ติด แยกน้ำมันไม่ขึ้น ปัญหานี้ต้องคาบูครับ มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวต้องได้รื้อนะครับ เปิดมาถึงตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวต้องรื้อในส่วนนี้ออกนะครับ ตรงสายคันเร่งนี่ก็ต้องเอาออก เดี๋ยวรื้อแป๊บนึงครับ นี่ครับ ถอดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วต่อไปก็เป็นคาบู แต่เราต้องถอดสายคันเร่งออกก่อนนะครับ อถอดสายคันเร่งออก ถอดสายน้ำมัน ถอด ทั้งสองสายนะครับ สายกลับสายคืนแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะรื้อ นะครับน็อตสี่ตัวนี้ครับ เพื่อถอด ออกครับ ทีละชิ้นทีละชิ้นครับ จะได้เปลี่ยนอะไรข้างในนะครับ ครับถอดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะถอดตัวนี้ต่อนะครับ นะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ต้องถอดตัวนี้ออกมาอีกครับ จะเห็นผ้าปั๊มครับ นี่นะครับผ้าปั๊มครับ ต้องได้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ มันขาดครับ ดูดน้ำมันไม่ขึ้น นี่ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ทำความสะอาด นะ ใช้น้ำมันล้างใช้ ลมเป่านะครับ ตามซอกต่างๆนะครับ ครับ อันนี้คือตัวใหม่ที่สั่งมานะครับ จะมาเปลี่ยนใส่นี่แหละครับ ตัวเก่าก็ตัวนี้ นะครับ เสียแล้ว ก็จะได้ ทำการเปลี่ยนตัวใหม่ ตัวนี้ก็ทิ้งนะครับ เดี๋ยวใส่ก่อนแป๊บนึงครับ ครับ ลักษณะการใส่ก็ประมาณนี้นะครับ เราใส่โปรเกนใส่ผ้าปั๊มเข้าไปนะครับ ก็วางใส่ให้มันเป็นชั้นๆชั้นๆแค่นี้นะครับ ให้เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็เอาน็อตสี่ตัวนะครับ ใส่ตรงนี้ครับ นะครับ ขันตรงข้ามกันนะครับ ไม่ใช่ขันวนนะ ขันตรงข้ามเป็นกากบาทนะครับ น็อตสี่ตัว โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขันก่อนครับ หลังจากเราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วก็เอามาสวมเข้าตรงคาบูเนี่ยเลยครับ ที่ตำแหน่งมันเลย แล้วก็สายคันเร่งครับหมุนเข้าไปเลยครับ ล็อกให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็มาใส่ตัวนี้ครับ เข้าไปอีก ทางนี้นะครับ มือเดียวถ่ายด้วย <laughs> เดี๋ยวอนุญาตใส่ก่อนครับแป๊บนึงครับ ครับ ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวทดลองอีกทีนะครับ เดี๋ยวทดลองดูอีกทีทดสอบครับทดสอบ ทดสอบซ่อมเสร็จแล้ว ทดสอบครับ วิ่งแล้วครับโอ้แรงครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม